สวัสดีโลกโซเชียลนะครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมต่อจากคลิป ที่หนึ่งนะอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ โอเคเรามาทดลองเมมบอร์ดที่เขาส่งมาจาก ชลบุรีนะครับผม นี้เราจะเอาเสียบแรมไปเลยแรมเลยเรามีสี่แถวสี่ตัวนะ อันนี้เลยเป็นของคินตั้งนะคือตัวละ4 จิกนะครับ ผมถอดมาจาก775เมื่อสักครู่นี้นะครับผม775ผมนี่สุดยอดแล้วยังโหดเลยนะครับผม แล้วใส่แรมไปเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตใส่แรมไปเลยครับผม อันนี้เราจะ test ทีเดียว4ตัวเลยนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ แรมมันใช้ได้หรือเปล่า
แล้วอย่างว่าฝนก็ตก
เราจะไม่ test ทีละ2นะครับผมเรา test ทีละ4 เลยนะครับ
ตกเล็กน้อยเล็กน้อย
ติดไม่ติดเดี๋ยวรู้นะครับผม
น้ำมันแห้งไปแล้ว เออมันมาอยู่ไม่ถึงหรอก เออ
โอเคนะครับ
เออมันมาอยู่เห็นว่าจะตกมืออื่นมือนี้เหมือนกัน
แต่ที่รู้ผมใส่ซิงลมผิดอ่ะ
เออมันจะ
ใส่แรมผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูว่า
มันก็มาอีกรอบนึงแล้วเขาก็สั่งว่า
test ดูว่า
ไอ้นี่แล้ว
แรม4แถวเนี่ยมันใช้ได้ทุกแถวไหมถ้า มันมีปัญหาไอ้ตัวนี้มันจะร้องนะนี่นะผมใส่ไว้แล้วนะนี่นะนี่นะแล้วก็ฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูกนะครับ
เขากำลังสั่นไม่ไหวเลย
แล้วก็การ์ดจอเดี๋ยวจะใส่ที่หลังนะตัวนี้เป็น GTX 750 Ti นะครับตัวนี้นะนี่นะเดี๋ยวค่อย test ทีหลังนะครับขอ test on board ก่อนนะครับผม แล้วก็คีย์บอร์ดนะวันนี้เราเอาคีย์บอร์ดนะครับ
ประมาณ
เปิดติดไหมมาดูกันนะ พูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้ว
ซื้อประมาณสอง
นะครับ เดี๋ยวขอเมาส์ก่อน
เขาจ้างเขามา ร้อยหนึ่งกิน1,300หนึ่งกิน เออค่างัดย่อแล้ว3 กิน
ถ้ามันเปิดไม่ติดนะ
มันจะลงมากกว่า
ต้องมีส่งคืนนะพรุ่งนี้ วันนี้ส่งไม่ทันแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า CPU นี่คือใช้ได้นะบอกไว้ก่อนเลยแรมก็ไม่เสียนะ
เขาก็ซื้อตามคืน ขาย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 
ตรงนี้ผมใส่ไม่ครบนะไม่เป็นไรนะใส่แค่4 พินดูลองดูก่อนว่าติดไม่ติดนะครับ
ไทย ไงก็ไทยตุ๊กตาน้อยเดียวนะ
แล้วผมลองก่อนว่าไฟมันมาหรือยัง
แลกแล้ว เคยแลกแล้ว
ไม่มั่นใจว่าไฟมาหรือยัง
ไม่สแกนไม่สแกนเนาะหนูไม่เคยไปสแกน
นะครับ
ขนาดขนาด
เดี๋ยวนะ
เขามา
ไม่รู้ว่าไฟมันมาหรือยังนะไม่มั่นใจ
ไม่เอาเออหนูว่าขายเพราะว่าหนูไปซื้อเอาตามห้างดีกว่า
เดี๋ยวนะขอลองก่อน
มิจฉาชีพมันหู้ มันหู้รหัสเขามันจะเฮ็ดนี่นี่ก็ได้ ใครจะว่าโง่กับท้าหนูไม่เอาหนูว่าโง่ว่ะ
เดี๋ยวนะ
เออมึงจะดีของมึงก็ไม่รู้ตัวเขาให้สแกนตัวเขาเขาไม่ได้
ว่าอยู่ทำไมมันไม่นั่น
หนูบอกไม่เอาแต่ตัวว่าโง่ไม่เอาไม่เอาของกู โง่ เออกินก็โทรมาหนูวางสายเลย เออมันรู้เด็กที่แบบเขาโทรหา โง่หนูไม่เอาแต่ตัวว่า
เดี๋ยวผมขอ stop คลิปแป๊บนึงนะครับพอดีมีปัญหานิดหน่อย โอเคนะครับตอนนี้power supply ผมไม่รู้ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คนะครับ power supply ก่อนวิธีการเช็ค power supply นะอันนี้เราถอดออกให้หมดก่อนเลยสายไฟที่ว่าเสียบกับคอมนะ ถอดให้หมดเลย แล้วก็มาดูกันว่า power supply มันเสียหรือเปล่า นี่นะสดๆนะครับ เสียบปลั๊กนะนี่นะ วิธีการเช็คนะครับเอาด้านนี้นะ ด้านนี้นะถ้าเป็นสีสีเนี่ยมันดูง่ายเอาสีเขียวนี่นะกับสีดำนี่นะ แล้วก็
เอามีอุปกรณ์เข้าเครื่องร้าน
ถ้าเกิด ด้านนี้นะ
เรียนอะไรจะเกิดเมื่อวาน
นับมาก็ 5ช่องที่5นะครับถ้าเกิดเป็นสีเดียวนะ1
หมูเรามาเอา
2
เออดีกว่า
3 4 5นะครับช่องที่5นะเอามันเป็นกิฟตรงนี้นะแล้วก็ กับช่องที่6ช่อง5กับช่อง6นะครับด้านนี้นะด้านนี้นะอย่างนี้นะ
เอาเวงว่าไม่
ด้านฝั่งนี้นะครับช่อง5กับช่อง6นะเอานับไปเลยนะครับ1 2 3 4 5
เออ
ช่องที่5ช่องที่4นะอันนี้ช่องที่4กับช่องที่5นะครับ โทษทีนะช่องที่4กับช่องที่5นะนี่นะ power supply ผมน่าจะมีปัญหานะครับ
บอกเออไม่
ช่องที่4กับช่องที่5นะ โอเคเรียบร้อย power supply ไป ไม่หมุนนะนี่นะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอ stop คลิปก่อน power supply ผมไปแล้วล่ะ แล้วมาต่อกันนะครับอันนี้เราเอาปลั๊กมาใหม่นะอันนี้เรา test power supply ก่อนนะครับ
2 เมตร2 เมตร นี่เหรอ เงินที่นี่แล้วหนูไม่ได้ส่งโทรฟรีเดี๋ยวมื้อหน้าหนูโทรหาไหม
<laughs> พังนะครับ เวลา power ผมพัง power test ผมพังไปแล้ว นี่ ดูนะ ไฟมานะ ไม่หมุน
จริงๆ แต่ไอ้เรื่องรูดไอ้เรื่องน้ำมันฟรี
โอเคครับก็
ไม่ได้เอาแน่นอน
เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมขอ stop คลิปก่อนนะครับ ระยะสาระเลยตอนเนี้ย power พังละไฟมานะเนี่ยไฟมานะเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะ นี่เรามาวัดมิเตอร์นะมิเตอร์ขึ้นนะครับมิเตอร์ขึ้นนะ เดี๋ยวหาว่าไฟไม่มา อย่าไปหาทำนะครับ อย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ช่างจริงๆอย่าไปหาทำนะครับ นี่นะ ไฟมานะนี่นะ นี่นะนี่นะนี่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 จะส่งให้ดู อันนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นะเห็นเข็มนะนี่นะ นี่นะ ปึ๊บเห็นเข็มนะครับไฟมีนะมีไฟนะนี่นะ220 โวลต์นะ โอเค โอเคครับเรามาต่อกันนะโอ้โห7 นาทีละอันนี้มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะนี่เราผมถอดจาก เครื่อง775มานะ อันนี้เรามีไฟนะอันนี้ปิดก่อนเดี๋ยวไฟจะดูดนะครับ ดูกันครับว่าวิธีเช็ค power supply นะครับ อันนี้โอ้โห ผมไม่รู้นะ power supply ผมเสียผมบอกตรงเลยไม่รู้จริงๆนี่นะ สดๆนะครับ ช่องที่4นะช่องที่4กับ ช่องที่4กับช่องที่5นะครับนี่นะสายไฟ1เส้นนะ ด้านนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้นะช่องที่4นะนี่นะ4นะครับนี่ ปั๊บแล้วก็ช่องที่5ปั๊บไม่หมุนใช่ไหมเปิด นี่เห็นไหมพัดลมหมุนละนี่คือ <laughs> อันนี้ใช้ได้นะนี่เนี่ยโอเคเดี๋ยวมาแต่เมื่อกี้พังนะครับโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เสียเวลานานละ เทสคอมต่อนะครับ ใส่กันสดๆเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าตัดต่อคลิปอีก โอเค ขอเป็น PCIe ละกัน เดี๋ยวนะ ไม่ได้ เอารีวิวแล้วกัน อ๋อนี่ไฟมาแล้วนี่ บอร์ดตรงนี้มีไฟตรงนี้นะนี่นะ นี่ไฟเข้าแต่เมื่อกี้ไฟไม่มานะครับนี่นะโอเคนะครับ อันนี้เป็นเสียงเดี๋ยวนะเห็นป่ะ อันนี้เป็นเสียงว่าอะไรมีปัญหาเราได้รู้กันว่าอะไรพังไม่พังนะครับ มาดูกันว่ามันใช้ได้ไหม มันลุ้นกัน สดๆเลยถ่ายวิดีโอนี่แหละเราไม่ได้ไลฟ์สดนะครับวันนี้ โอเค มา เปิดติดไหมไม่รู้อันเนี้ยปั๊บ เอ้ยติดนะครับโอเคนะครับใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับใช้ได้นะนี่นะภาพมาแล้วนี่นะ ผมลง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับไม่หน่อยเลยเยอะเลยแหละ อันนี้ใช้ได้นะเสียงมาครบนะ แรมน่าจะใช้ได้นะนี่นะ onboard มานะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองการ์ดจอกันต่อนะนี่การ์ดจอนะนี่นะ ลองกันสดๆนี้แหละมันต้องถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานนะว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับ เขามีถ่าน BIOS มาให้นะอันนี้ไม่รู้ว่ามันยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูทีว่า หมดไหม หมดไม่หมดแล้วนี่มิเตอร์มี วัดกันสดๆเลย นะ แต่เขาใส่ถ่านมาให้แต่ผมดูในที่เขาลงขายนี่ไม่มีถ่าน BIOS นะน่าจะใส่มาให้ใหม่ๆเลยนะ
ทำอะไรจ๊ะ
ไม่แน่ใจ
ลูกไปทำไมล่ะ
โอเคมันนานออกมาแล้ว
เออ อ๋อทำรายงาน เขาก็ชนะ มันวันนี้เราแวะไปกินข้าวร้านป้าหนา
โอเคมันนานว่ะ
เออก็
นี่นะเปิดติดแล้วนะเดี๋ยวขอซูมก่อนนะ
เยี่ย แต่น้อยที่เป็นเบาหวานน่ะนะ เขานอนอยู่ที่เตียงเขาน่ะ
นี่นะ มาเข้า CPU Z กันนะครับ
เออ
โอเคนี่
จะไปไหนแล้วไปไหนไม่ไหวแล้วอ่ะ
มาดูกันว่า
ก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะคนใจดีหมด
แรมมันใช้ได้ไหมเอามาดูแรมอย่างเดียว CPU นี่ใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่า
เออไม่
คือ เมนบอร์ดรุ่นนี้
เออแล้วโทรทัศน์เป็นไงบ้างวะ
มีข้อเสีย2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ
อ๋อยังไม่ได้ดู
ไม่มีชิป Wi-Fi แล้วก็
เออถ้าเป็นไงก็โทรมาบอกพี่เด้อ
ไม่มี USB 3 โอเคนะครับ1155 นะครับผม
เออแค่นี้แหละ
1155ของผมนี่มีชิป Wi-Fi นะผมบอกตรงเลย ค้างว่ะเฮ้ย โอเคเดี๋ยว เราให้มันเข้าได้ก่อนอ่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ
แล้ว เปิดน้ำเล่นใช่ไหม
นี่นะ มาดูแรมกันนะครับ เราไม่ต้องดู CPU ต้องดูแรมอย่างเดียวนะ เมมบอร์ด นี่นะ ไกลไป นี่นะครับเมมบอร์ดนะ ASUS Compact อะไรนะ อ่านไม่ออก โอ้โห PCIe 2.05 อ๋อ ตัวนี้เป็น PCIe 2.0 นะครับ โอเค ไม่เป็นไร มาดู memory นะ อันนี้จะใช้ได้ทุกช่องนะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกช่องนะนี่นะ2 3 4นี่นะแรมโอเคนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาลอง เอาตอนนี้แรม ใช้ได้ทุกช่องนะแล้วเราจะปิดเครื่องก่อนนะครับ ขอปิดเครื่องก่อนนะครับ เราปิดเครื่องก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผม
ร้านประชารัฐไม่พอ
โอเคแล้วมาใส่การ์ดจอแยกกันนะครับมาดูตรงนี้ก่อนว่าร้อนไหมอันตรายไหม
ไม่รู้มีลูกแล้วใครจะว่าหนูก็ยอม ส่งคนส่งขวดก็พอแล้วไม่พอ
41 องศานะตัวนี้นะ นี่นะ แรม 4 องศา 34 องศา 33 องศา โอเคมันเป็น Core 2 Duo นะ มันไม่น่าจะร้อนมากเท่าไหร่ ใส่การ์ดจอกัน มาดูกันว่าการ์ดจอแยกใช้ได้ไหม เมื่อสักครู่นี้เรา ทดลอง onboard ไปนะครับ อันนี้ GTX 750 Ti นะ โอเค เราไม่พูดมากแล้วมันหลายนาทีแล้ว โอเคนะนี่นะครับ เปิดเครื่องโชว์เลย ภาพมาไหม ติดนะ ลุ้นกันภาพมาไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
โอ้สุดๆ
โอเคนะ นี่นะช่องเสียบการ์ดจอแยกใช้ได้นะ นี่นะ พัดลมไอ้พัดลมไม่หมุนไม่ใช่ว่าเสียนะ นี่นะ มันไม่ใช่ว่าเสียนะ เพราะว่า ขอจบ ไอ ถ้าไม่เล่นเกมนี่พัดลมจะไม่หมุนนะครับโอเคภาพมานะเขา ก็ใช้ได้ปกตินะครับก็ขอจบรีวิว test 1155นะครับเดี๋ยวผมก็จะซื้อ CPU i7 3770 มาใส่แล้วก็แรมเป็น32 จิกนะครับการ์ดจอก็รอแมงสองตัวเลยนะครับผม อันนี้ไม่มี USB 3 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นเล่นเกมนะครับผมนะ เน้นเล่นเกมเพราะว่า เครื่องเนี้ยเครื่องที่ผมเล่นทุกวันมันมีไวไฟแยกแล้วก็มี USB 3 นะก็ขอจบ รีวิวเท่านี้